กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนจากหนุ่มอำนาจพาเที่ยวขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องผู้ใดที่กำลังรับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในขณะนี้ มื้อนี้หนุ่มอำนาจก็ได้มีโอกาส
ได้ป่า
มาเยี่ยมยามบ้านช่วงวันหยุดเทศกาลสงกรานต์ครับพี่น้อง บ้านเมืองเมืองเพิ่นม่วนซื่นเฮือแซวอยู่ในบ้านแต่ผู้ขาฮ้อน
เจ้ากูจะได้
หลานน้อยพามาเล่นน้ำแต่บ่ได้เล่นหรอกครับผู้ขาย่านปิงบ่ได้ลงครับพี่น้อง หลานพามาหาปลา หลานล่ะครับเป็นผู้ลงหาปลาครับพี่น้อง
ไม่ได้
เป็นผู้วานแห หาปลา ก็พอได้กินได้อยากดอกครับปลาตัวน้อยๆ
เอาไปใส่
ก็สิบ่ใหญ่ปานใด ก็พอได้กินอยู่ปลา
มันคือมือเหรอวะ
ขาวหน้านี่แหละครับปลาขาวหน้าปลาสร้อยน้อยนี่แหละครับพี่น้องก็พอได้อยากได้กินอยู่เบิ่งแล้วก็เออ ก็มีพอได้กินอยู่ ก็เป็นบ่อธรรมชาตินะครับพี่น้องเป็นบ่อธรรมชาติ น้ำกะบ่ใสปานใดกะพอได้ เอ่อ
ไปฟันคุณ
เล่นครับพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศ ตามป่าตามดงครับพี่น้องอยู่หน้าภูขาเองนี่แหละ
อีกอ่ะ
ปกติแล้วภูขากับพาไปตั้งแต่ ตามห้างตามเมืองคอนกรีตทะเลบังวัดบังวัดว่าอารามไปหลายๆหม่องหลายๆบอน
ปลาที่ได้หลายตัว
ทั่วประเทศไทย ไปทุกมุมทุกแก่ครับพี่น้องเมื่อนี้ แปลกแหวกใหม่ผ้ามาเบิงหั่งมดแดงมาเบิงป่าเบิงดง มาเบิงวิถีธรรมชาติบ้านเฮาว่าเป็นจังใดตั้งแต่น้อยๆผู้ขาอยู่แบบใด นี่แหละครับลูกอีสานขนานแท้ ต้นปลาโคลิงครับพี่น้องต้นปลาโคลิงก็มีประโยชน์หลายต้นโจดต้นไผ่ ไผ่น้อยไผ่ใหญ่ครับพี่น้องไผ่หนามไผ่ป่านี่แหละครับ ตามนาแล้งก็สิเป็นภาพจังซี่แหละครับ เสาเหี่ยวแห้งในจังน้อย แต่ถึงหน้าฝนมากก็เขียวครับพี่น้องเขียวซุ่ม หน้าฟ้าหน้าฝนหน้าให้หน้าหน้ากะ ปูปลาหลายเด้อครับหน่อไม้กะหลายกะอุดมสมบูรณ์อยู่ครับ เห็ดปลากะหลายๆชนิดกะพอได้อยากได้กินครับพี่น้องตั้งแต่น้อยผู้ขายเองกะ มาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่แถวๆนี้แหละครับตอนนี้บ่มีงัวมีควายให้เลี้ยงแล้วล่ะ ครับพี่น้องผู้ค้าก็จากบ้านจากเฮือนไปหลายสิบปีแล้วครับพี่น้องไปตั้งหลักปักฐานอยู่เมืองปทุมธานี
ก็ได้บ่ไปก็นี่ก็ได้บ่
ไปอยู่จังหวัดปทุมธานี
ไปพ่อพี่
มาสี่สิบกว่าปีแล้ว ตอนเป็นเด็กน้อยผู้ขาเองก็แล่นเลาะอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องก็บ่ลืมบ้านเกิดเมืองนอน มีโอกาสมีเวลาก็มาเยี่ยมยามถามข่าวยามพี่ยามน้อง ยามลูกยามหลาน ครับพี่น้อง มาทำบุญทำทาน ตามวิถีบ้านเฮาล่ะครับพี่น้องเอ้ย ครับก็ยังคิดฮอดบ้านมาแล้วก็บ่อยากกลับครับพี่น้องอากาศดีคัก บ่ฮ้อนคืออยู่กรุงเทพเด้อครับ หลานน้อยได้ปลาแล้วครับหลานน้อยได้ปลาแล้วตัวใหญ่ไหมลูก
ตัวไหน
ตัวใหญ่ไหม
ไม่
หนูทำยังไงถึงจับมันได้
ตาเอาให้
โอ้ตาเอาให้ ตาหวานแหใช่ไหม
ใช่
ครับน้ำเย็นๆครับพี่น้อง ผู้นี้ก็เกิดอยู่น้ำ เกิดอยู่กรุงเทพฯ พู้นละครับเกิดอยู่เมืองสมุทรปราการ แต่ก็ได้สองขวบกับพามาอยู่บ้านครับพี่น้องมาอยู่กับตากับยายอยู่พี่แหละอยู่กับยาย อยู่กับยาย ครับมาอยู่กับตากับยายที่บ้าน ครับ นี่คือวิธีบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยตามมีตามเกิดหากิน ตื่นเช้ามา แทบบ่ได้ใส่ตังค์จักบาทนะครับพี่น้อง เพราะว่าเขาในเหล่าเฮามี ครับ สับในดินสิ้นในน้ำ หาปูหาปลาพอได้ปนได้แก้ว ตามมีตามเกิด นี่ห้อยงัวมาหากินน้ำครับพี่น้องงัวเพิ่นปล่อยก็มีอยู่ก็ยังพอมีอยู่ มาหากินน้ำ ก็เป็นตาเลือดต้นศาสตร์เห็นภาพวิถีชีวิตบ้านเฮา ขุดสระไว้เพื่อให้ นกหนู หรือว่าสัตว์ป่า เล็กๆน้อยๆมากก็สิได้มา
อะไร
หากินครับพี่น้อง
เนี่ยตัวน้อยดิมก็ได้
สาน้ำ หลานน้อยก็
ดิมได้ตัวใหญ่กับตัวน้อย
มาหาป่าครับพี่น้องมาหาป่า เดี๋ยวผู้ขาสิพาเบิ่งว่าได้เยอะไหมลูก
เยอะ
โอ้ได้เยอะมากเลยโอ้ ปลาขาวหน่อยครับพี่น้องปลาขาวหน่อย
นายยอด ตัวไหนจะยอดป่ะ
นี่แหละครับ
จับตัวใหญ่ให้ได้ก่อน
ปลาจังซี่แหละครับปลาคอปลาดุกบ่ทันเห็นหรอกครับพี่น้องกะพอได้กินอยู่ครับพี่น้อง
โอเค โอเค เดี๋ยวจัดให้
พอได้กินอยู่ครับพี่น้อง กะ
ทีมไปรอเอาปลากับตานะเดี๋ยวตาจะโดนปลามาให้เอามาใส่ถัง
ยางบ่ระวังกับบาดขาเด้ครับพี่น้องนี่เพิ่นเอิ้นหญ้าแฝกครับพี่น้องหญ้าแฝก หญ้าแฝกที่พ่อหลวงเพิ่นรณรงค์ให้ปลูกครับ แต่บ้านหนุ่มอำนาจเองบ่ได้ปลูกหรอกครับมันเกิดเอง เกิดเองเพราะว่า มีมาแต่บรรพบุรุษมันเกิดเองเพราะว่าเป็นหน้าถ้ำครับพี่น้อง หน้าถ้ำเขตจังหวัดอำนาจเจริญ แต่ว่าต่อกับยโสธร ครับพี่น้อง หรือเพิ่นเอิ้นลำเซบายนั่นแหละครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเขื่อนแล้วครับบ่ได้ลงไปทั้งเขื่อน ครับ ก็พามาเบิ่งภาพ บรรยากาศตามวิถี บ้านนอกคอกนาของเฮาว่าอยู่ จังไดครับพี่น้อง สาในน้ำลดแล้วครับน้ำเกือบแห้งแล้วครับพี่น้อง
บอกไอ้หนังเนาะ
ได้ปลาคอครับพี่น้อง ครับ
ปะโคครับพี่น้อง
ปลาคอ
พี่น้องปังปะ
ปลาบ่ได้เลี้ยงเลยครับปลาเกิดจากธรรมชาติครับพี่น้อง
สุกุสุกันครับ ครับ
ปลาธรรมชาติปลาดุกก็มีครับพี่น้องก็ตัวใหญ่อยู่ แค่นี้ถ้าซื้อเพิ่นก็
สาม ทำกันไหม โอ้ตัวไหน
ร้อยกว่าบาทนะครับเกือบสองร้อยครับพี่น้อง คันซื้อเพิ่นอยู่กรุงเทพ นี่บ่ต้องซื้อบาทเดียวก็บ่ได้ซื้อครับพี่น้อง
ได้อยู่อ่ะ
ตื่นเช้ามานี่ บ่ได้เสียตังค์จักบาท ก็อยู่ได้
ยอดก็ได้อีกแล้วยอด
วิธีบ้านเฮา ครับ หลานก็มาจากทางกรุงเทพกรุงไทย
จับมือนี่ไว้มือนี่สอดเข้าไปในหัน
มาเล่นปลาครับพี่น้อง
งุ้มให้ก็ได้ดอก
นี่แหละครับ วิถีบ้านเฮา
ได้อีกแล้วครับพี่น้อง
วิถีบ้านเฮา
เกียร์กับบาทเดียวมันไปใช้ในป่าซื่อๆ
มาหาปูหาปลา น้ำเกือบขอดแล้วครับพี่น้องก็ยังมีป่าอยู่
ป่าควันเนาะน้องมึงบ่ได้ก็จะกี่วางไหนแล้ว
กะ ขี้ตมกะ
เฮ้ยล่ะ โอ้ย
อ้าว
โอ้ยโอ้ย
ขี้ตมครับพี่น้อง
เห็นบ่ได้นะ
เฮ้ย
อ่าปลาครับพี่น้องอยู่นอกแหครับพี่น้องบ่ได้อยู่ในแห เพราะว่าหลานเหยียบแหขาดครับพี่น้อง เพราะวันเป็นขี้ตม
น้ำขึ้นมาป่าขังอยู่ในโอ่ง
หลานน้อยเหยียบแหขาดตัวใหญ่ๆครับ
แหบ่ได้ขาด
อืม
มันเต้นออกเรือ
ใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ นี่ครับฮ้อนๆครับพี่น้องเล่นขี้ตม
จมบนลงไฟครับ
อ่าหักกบุญบั้งไฟเมืองยโสธรครับพี่น้อง
คนยโสครับ
อันนั้นผู้นี้คนยโสธรครับพี่น้อง ผู้นั้นอาจารย์ใหญ่มาจากอำเภอเลิงนกทาโอ้อาจารย์ใหญ่มาจากเลิงนกทาครับพี่น้องถูกต้อง
อำเภอเลิก
แต่เป็นคนสารคาม หาปลาเป็นตึกแหเป็นนะครับลูกอีสาน
เอาไปโพด
ครับ
เน็ต
เอายังครับ
ครับ
ก็เข่งไม่นอนเข่ง
แต่ผู้ขาบ่กล้าลงผู้ขาย่านเป่งครับพี่น้องอยากลงอยู่ ลงแล้วบ่อยากขึ้นนะครับพี่น้องฮ้อน ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสักสี่สิบองศาได้ครับพี่น้อง
ถามว่าไหมไหม
ไม่
ประมาณสี่สิบองศา ผู้นี้เดินทางมาจากทางจังหวัดสุรินทร์แต่อยู่กรุงเทพพู้นล่ะครับ
เป็นป่าไม่ดี
ตั้งหลักปักฐานอยู่ทางสมุทรปราการ
เออแล้ว
อ่าเอาแค่นี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เบิ่งปลาต่อครับพี่น้องผู้ขาฮ้อนกินน้ำจักหน่อย สิเป็นลมแล้วครับพี่น้องคนกรุงเทพสิเป็นลม พอขึ้นมาปั๊บโอ้เย็นดีครับพี่น้อง เย็นสวยสวย เย็นสวยสวยครับพี่น้อง นี่คือภาพบรรยากาศ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากครับพี่น้องเอ้ยตามป่าตามดงตามวิถีชีวิตของบ้านเฮา นี่แหละครับ ทางบ้านเมืองหนุ่มอำนาจ ก็ยังมีป่ามีดงและอุดมสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องตอนนี้เป็นหน้าแล้งก็คือว่าละกะ ความแห้งแล้ง กะเขามาเยี่ยมเยียน แต่กะ มีความสุขครับพี่น้องมีความสุข เพราะว่าสุขแบบบ้านเฮา บ่มีเสแสร้ง บ่มีตึกรามบ้านช่องบ่มีคอนโดบ่มีไฟฟ้า อยู่ในป่ามีแต่เสียงนกกา ธรรมชาติครับพี่น้อง ต้นไม้ก็ปลูกบ่ได้ปลูกเกิดเอง ครับพี่น้อง เย็นๆครับพี่น้อง หมอที่เอาเสื่อมาปูหรือแขนเปนอน ครับ แม้แต่ต้นไม้แต่ละต้นก็ ยังยืนต้นตะงาน รอคอยเจ้าของเก่าหรือว่า พ่อแม่พี่น้องลูกหลานที่เคยอยู่เคยเซาพักพาอาศัย เคยมาปีนป่าย กลับมาเยี่ยมเยียน เพิ่นก็ยังอยู่หม่องเก่า ตั้งตะงานอยู่คือเก่าครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นเอิ้นต้นจิก ต้นจิกครับพี่น้อง บ้านหนุ่มอำนาจเอิ้นต้นจิก ครับ เป็นไม้เนื้อแข็งครับพี่น้อง ต้นนี้ตอนผู้ขาไปกะสี่สิบกว่าปี กะบ่ใหญ่ปานนี้ปานใด กะกะหน้ากำลังเป็นหนุ่มตอนนี้เฒ่าแล้วครับ นี่แหละครับเพิ่นยังต้องตั้งตะงาน อนุรักษ์ไว้เพื่อเป็นฮ่มเป็นเงาครับพี่น้องบ่ได้ตัด เพิ่นบ่ได้ตัด เอื้อยหรือว่าลูกหลานนี่แหละครับ อนุรักษ์ไว้เก็บกำไว้ เพื่อให้ลูกให้หลานได้พักพาอาศัย ฮ่มเงา ยามมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา ส่วนมากเฮ็ดนาก็เป็นนาข้าวหว่านนะครับพี่น้อง ข้าวหว่านก็ใช้รถเกี่ยว ตามวิถีชีวิตของชนบทบ้านนอกบ้านนาเฮาก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง บ่คือในเมืองแสงสี จึงได้ผู้ขาก็บ่เคยลืม ถิ่นกำเนิดเกิดกายของผู้ขาที่เคยพักพาอาศัยเคยย่างเคยไปเคยมาเคยนอนเคยอาบน้ำคลอง เคยอยู่กับงัวกับควาย ค่ำมาแลงมาก็อยู่ ตามวิถีนี้ตอนนี้เปลี่ยนแปลงหลายครับพี่น้อง เปลี่ยนแปลงหลาย หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากความเก่าความหลัง ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องปองปายสุขุสุขคนที่ รับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวด้วยครับเด้อ ขอบบุญขอบคุณเจริญเจริญสุขุสุขคนความเก็บจะได้ความไข่ยสิมีขออยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนโยโย่ยิงยิงครับพี่น้องขอบคุณครับและสวัสดีครับ